สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูการในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้นะคะครูมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ เกี่ยวกับการสังเกตและก็เปรียบเทียบจำนวนนะคะ หรือความสูงนะคะ ความอ้วนนะคะ เด็กๆไปดูกิจกรรมที่คุณครูการนำมาฝากวันนี้กันนะคะ
เริ่มจากกิจกรรมที่1นะคะ กิจกรรมที่1นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ ไปหน้าที่ 13 นะคะ หน้านี้นะคะให้เด็กๆฝึกสังเกตนะคะ เปรียบเทียบนะคะ ความสูง ความต่ำนะคะ และความอ้วนนะคะ มีเด็กยืนเรียงกัน 5 คนนะคะ คนที่สูงที่สุดคือสัญลักษณ์สอศาลา และคนที่เตี้ยที่สุดก็คือสัญลักษณ์ยอยักษ์ แล้วคนที่อ้วนที่สุดก็คือสัญลักษณ์ลอลิงนะคะ เมื่อเด็กๆดูเปรียบเทียบแล้วนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ พยัญชนะไปหารูปภาพนะคะ เริ่มจากยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา ให้เด็กๆลากเส้นยอยักษ์นะคะ ไปหารูปยักษ์ นะคะ รอเรือ ลากไปหารูปเรือลอลิงนะคะ ลากไปหารูปลิง วอแหวน ลากไปหารูปแหวน และสอศาลาค่ะเด็กๆ อันนี้คือกิจกรรมใบงานที่1นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูกิจกรรมใบงานที่2กันนะคะ ใบงานที่2นะคะ ใบนี้ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปด้านหน้าที่14 หน้าที่14 หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆสังเกตดูรูปภาพ ในภาพนะคะจะเป็นงานวันเกิดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถามคุณพ่อคุณแม่ลองถามพ่อแม่สิคะว่า นักเรียนนะคะ อายุเท่าไหร่ นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ตอบนักเรียนหน่อยว่าเด็กๆอายุ 4 ปี หรือว่า 5 ปีนะคะ ทุกๆคนต้องมีวันเกิดของตัวเองนะคะ และกิจกรรมที่จะทำในวันเกิดส่วนใหญ่เขาก็จะเป่าเค้กมีงานสังสรรค์ แต่ช่วงนี้โควิดนะคะ เราห้ามสังสรรค์เราห้ามรวมกลุ่มนะคะ ให้เด็กๆสังเกตตัวทีที่ซ่อนอยู่ในรูปภาพ 5 ตัว แล้วให้กากบาททับตัวทีนะคะ คุณครูการเห็น 2 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวครูการจะลองกากบาทนะคะ ให้เด็กๆดู ตัวแรกที่คุณครูการเห็นเลยอยู่ในเสื้อของคุณพ่อค่ะลูก สีขาวนี่ตัวที่ ต่อไป อีกหนึ่งตัวอยู่ที่พื้นนะคะ สีเขียวๆนี่ อีก3ตัวเด็กๆหาเองนะ ช่วยกันหาช่วยคุณครูการนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กๆหาพยัญชนะตัวทีขอโทษค่ะ หาอักษรตัวทีเจอแล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยประนะคะคำศัพท์ที่มีตัวทีเด็กๆอ่านคำศัพท์ตามคุณครูการนะคะ teacher T เธอ เธอ tap ก๊อกน้ำ เธอ tap ก๊อกน้ำ เธอ toy ของเล่น เธอ toy ของเล่น เธอ up tub อ่างน้ำ เธอ up tub อ่างน้ำ เธอ tie เนคไท เธอ tie เนคไท เด็กๆคะสนุกไหมคะที่เด็กๆได้เขียนตามรอยประนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้กับคำศัพท์ด้วยนะคะ ใบงาน2ใบนี้นะคะ คุณครูการให้นักเรียนทำช่วงเช้า เดี๋ยวช่วงบ่ายเรามีใบงานอีก2ใบ เราไปดูกันซิว่าใบงาน2ใบนี้ทำอะไร ใบงานตัวนี้ไม่ยากเลย ให้นักเรียนเปิดไปที่หนังสือคัดลีลานะคะ ลีลามือด้านหลังนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่5เป็นตัว B นะคะ อ่านออกเสียงตัว B บอกตามคุณครูค่ะ Beaver Beaver นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตัว B ตามรอยปะ เด็กๆจะเริ่มจากการเขียนหัวกลมก่อนไม่ได้ เด็กๆดูสัญลักษณ์นะคะ ลูกศรที่เขาให้มา ขั้นตอนแรกเด็กๆต้องลากเส้นตรง นะคะ แล้วเด็กๆก็โค้งหัวกลมตัว B แบบนี้ Beaver นะคะ ง่ายมากไม่ยากเลย อันนี้เราแค่เขียนตามรอยปะ ต่อไปใบงานต่อไป ใบงานนี้บวกเลขนะคะ เป็นการหาจำนวนนะคะ เขาบอกให้นับรูปภาพแล้วบวกเลข นับรูปภาพแบบบวกเลขก็คือ เอาภาพทั้งสองกองมารวมกัน คุณครูบอกแล้วว่าวิธีบวกเราบวกได้2วิธี 1 คือนับต่อ 2 คือนับรวมกัน เราจะมานับรวมกันนะคะ ข้อนี้คุณครูทำให้ดู1ข้อ เพราะว่าเราทำไปแล้วหลายข้อ นับนะคะ1 2 3 4 คำตอบที่ได้คือเลข 4 ใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยม แต่ของครูการนะคะ มันจะตัวใหญ่แต่เด็กๆเขียนในช่องสี่เหลี่ยมไม่ต้องตัวใหญ่นะคะ กิจกรรมนะคะมีทั้งหมด4ใบงาน เด็กๆเลือกทำนะคะ ช่วงเช้า2ใบงาน ช่วงบ่ายไป2ใบงาน วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม เด็กๆทราบไหมคะว่าวันนี้มีวันเป็นวันสำคัญอะไร เป็นวันสำคัญมากๆเลย ใครอยากรู้คุณครูจะพาไปฟังนะคะ ว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไร เด็กๆลองไปฟังกันนะคะ
วันแม่แห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงให้วันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติคะ เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ จึงกำหนดให้วันที่ 12 สิงหาคมของทุกๆปีนะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ และสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ก็คือ ดอกมะลิค่ะ ซึ่งมีความหมายว่า ดอกมะลิเป็นดอกที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกลและหอมได้นาน อีกทั้งยังสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก ที่ไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่แห่งชาติกันค่ะ กิจกรรมแรกนะคะนั่นก็คือ ประชาชนทุกคนนะคะก็จะร่วมกันสวมเสื้อสีฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีนะคะ โดยการที่จะถวายพระพรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือการประดับธงสีฟ้าค่ะ ตามอาคารต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือ เพื่อแสดงความรักต่อแม่นะคะ ลูกๆนะคะก็จะมากราบแม่ มีการมอบดอกมะลิให้แม่นะคะ แล้วก็ เป็นเด็กดีโดยที่ช่วยเหลือคุณแม่นะคะ แบ่งเบาภาระของคุณแม่นั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันแม่นะคะมีความสำคัญอย่างไร ดอกไม้สัญลักษณ์ของวันแม่นะคะก็คือดอกมะลิ วันนี้นะคะคุณครูอยากเห็นภาพกิจกรรมที่เด็กๆ กราบคุณแม่นะคะ ให้เด็กๆนะคะไปกราบคุณแม่หนึ่งครั้งนะคะ แล้วกอดคุณแม่แล้วบอกรักคุณแม่ ขอภาพนี้นะคะให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แชร์ภาพนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ คุณครูหวังว่าคุณครูจะเห็นภาพนี้จากเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ